เปิดโลกอัจฉริยะ รายงานผลการดำเนินกิจกรรมเปิดโลกอัจฉริยะ โรงเรียนบ้านโคกสง่านาข้าวดอ ตำบลวังโบสถ์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 หลังจากที่โรงเรียนบ้านโคกสง่านาข้าวดอ ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ เปิดโลกอัจฉริยะ ในความสนับสนุนของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจน CCF ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ร่วมกับบริษัทนานมีบุ๊ค โรงเรียนบ้านโคกสง่านาข้าวดอ ได้ปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ และขั้นตอนการดำเนินงานของโครงการเปิดโลกอัจฉริยะดังนี้ ผู้บริหารโรงเรียนได้จัดประชุมครู และบุคลากรในสถานศึกษาทุกคน เพื่อชี้แจงรายละเอียด และวัตถุประสงค์ของโครงการเปิดโลกอัจฉริยะ รวมถึงแนวทางการใช้หนังสือให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับนักเรียน ที่ได้รับจากโครงการเปิดโลกอัจฉริยะ และทางโรงเรียนบ้านโคกสง่านาข้าวดอ ได้จัดเก็บหนังสือไว้ในห้องสมุดของโรงเรียน และจัดมุมหนังสือเปิดโลกอัจฉริยะในห้องเรียน พร้อมทั้งได้จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์โครงการเปิดโลกอัจฉริยะ ตามระเบียบประชาสัมพันธ์ของมูลนิธิ และติดป้ายไว้สามารถมองเห็นได้ชัดเจน และได้แต่งตั้งคุณครูผู้รับผิดชอบโครงการคือ นางอัจฉรานามปัญญา และแกนนำนักเรียนจำนวน2คน คือ เด็กหญิงเพ็ญนภาแสนซื่อ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด็กหญิงวรัญญา โสมา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เข้าร่วมอบรมวิธีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้หนังสือให้คุ้มค่า ในวันที่ 22-23 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 ณ บริษัทนานีบุ๊กจำกัด กรุงเทพมหานคร คณะครูในโรงเรียนบ้านโคกสง่านาข้าวดอ และนักเรียนร่วมกันจัดกิจกรรม เปิดโลกอัจฉริยะ ขึ้นในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมการใช้หนังสือที่ได้รับจากโครงการเปิดโลกอัจฉริยะอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนเข้าถึงสื่อความรู้ทางวิชาการที่ได้รับจากโครงการเปิดโลกอัจฉริยะ ทั้งในด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ และสนับสนุนให้ครูและนักเรียนคิดค้นนวัตกรรม การสร้างนิสัย การรักการอ่าน และการค้นคว้า เพื่อเพิ่มพูนความรู้
ได้เท่าไหร่
1 2 3 4 5
3 4 5 6 7 8 9 10ลองดึงดูสิคะว่าได้เท่าไหร่
6
10คะ
6 4
อะไรคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย Elephant.
ตรงสองเส้น จะขนานกันเมื่อมีระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นเท่ากันเสมอ